อ่าสวัสดีครับ สั่งของมาจาก Lazada นะครับ Lazada มาดูกัน ของเพิ่งมาถึง
งั้นทำไอ้นั่นแล้วอะ บัตร ผ่านเข้าออก
อ่ะต่อครับนี่โอ้ยห่อมาอย่างดีเลยครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นเขาห่อมาไหม ดูครับโอ้โห ห่อมาจากเมืองนอก สามสี่วันครับ มาดูกัน นะ ชิ้นแรก ชิ้นแรกคือ สายไฟบ้าน นี้ น่าจะเป็นสายลำโพง สายลำโพงมีให้สองเส้น สายลำโพง เส้นหนึ่งจะเป็นแหลมเส้นหนึ่งจะเป็นเบส เสียงกลางครับ ประมาณนั้น อันนี้สายไฟแบต สิบสองโวลต์ นี่มาดูหน้าตาของเขาครับ เห็นไหมเห็นไหม มีปุ่มปิดเปิด เสียบ เอส ดี card เสียบ ยู เอส บี ปรับเสียงตรงนี้เสียบอันนี้เสียบไฟนะครับ ก็จะมีบอกอันนี้สิบสองโวลต์ถึงยี่สิบสี่โวลต์ อันนี้สิบ ร้อยสิบถึงร้อยสี่สองร้อยสี่สิบอะไรนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ อ๋อเนี่ยมีรีโมทให้ด้วยนะครับ อันนี้ สองร้อยกว่าบาทครับตัวนี้ สองวันสี่เอ๊ะ ก็กี่วันนะสองสามสี่วันนี่นะครับ นี่เสียบตรงนี้ นี่เสียบตรงนี้ นี่ อันนี้ก็เสียบตรงนี้ นี่ เดี๋ยวมาลองเสียบไฟดูนะครับ ให้ดูไฟแดงๆ ติดแล้วครับ ติดแล้ว อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ปิด ไม่แพงนะครับ เสียงดีครับ โอเคนะครับฝากติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ